สวัสดีครับอ้ายตั้มสไตล์ชาแนลยินดีต้อนรับครับผมพบพ้อกันอีกทีนึงนะครับ ข้าวแลงมื้อนี้นะครับ ไปจัดนี่มาครับผม ข้าวเหนียวไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วว่าซั่นเด้ ผมเห็นข้างหน้าผมยังบ่เคยกินอยู่ผมเลยเอามาลองให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับง่ายๆของพวกเซเว่น เอามาลองคือเก่าครับผม คือข้าวเหนียว ไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วครับมันจะคือตามรูปบ่ซั่นเด้เนี่ยมันมีข้างหลังมันจะมี3หลุมเลยเนี่ย1 2 3เนี่ย จะมีหยังแหน่เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับผม มารีวิวพร้อมกันเลยครับเนี่ยครับเพื่อผู้ใดอยาก บ่ทันได้เคยกินนะอยากไปลองกลับมาเบิ่งไตเติ้ลก่อนครับว่าเป็นจั่งใด ช่องแรกเลยนะครับนี่ ช่องแรกสิเป็นหยังก็มาเบิ่งครับ ไปทีละช่องเลยครับ ปึ๊บ ช่องแรกจะเป็น นี่ครับ ข้าวเหนียวครับผม ปึ๊บที่สองเป็นไก่ครับผม ไก่ย่างอันที่สามก็น่าจะเป็นน้ำจิ้มครับผม ปึ๊บ ปั๊บ น้ำจิ้มครับผม ปั๊บ ผมฉีกให้เรียบร้อยก่อนนะ จะได้เห็นคักๆ ไก่ น้ำจิ้ม และข้าวเหนียวครับ ตามคอนเซปต์เลยครับ ข้าวเหนียวไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วครับผมนี่ครับ โอ้ยาน้ำจิ้มมันเหี่ยใส่นี่เนี่ยผมให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ เห็นไหมครับ ก็มีช่องนี้น้ำจิ้มครับ มี3อันครับผม <coughs> ครับ มาลองกันเบิ่งแล้วครับเอาผมถือเอาเลยด้วยเนี่ย ผมย่านบ่เห็นพี่น้องบ่เห็น ผม น้ำไก่น่าจะลงไปแล้วผมเวฟเอาอยู่บ้านนี่นะครับ นี่ครับให้เบิ่งไก่ ไก่ย่างครับผม มันเยิ้มเลยครับ ไก่ย่าง มาครับ ต้องบอกอย่างไรครับผมมา รอบดึก ของง่ายๆ หากินได้ทั่วไปเลยครับ รอบดึกเลิกงานก็มีแต่ของเวฟ ตามเซเว่นนี่แหละครับที่จะประทังชีวิตเราได้ มีไก่ประมาณ4ชิ้นครับ 4-5 ชิ้นนี่แหละครับ <coughs> นะครับ มาครับ ข้าวเหนียวมันจะเปียกแน่เลยนะครับ มันเปียกน้ำหรือจั่งใดบุเนี่ย เพราะว่าผมตอนเวฟผมบ่ได้เอา ออกมา ครับ ประทังชีวิตรอบดึกครับผม <coughs> เลิกงานมากอะเนี่ยนะครับ มันก็จะ รสชาติก็อีกแบบนึงครับแต่มันจะบ่มี กลิ่นแบบไก่ย่างเลยครับมันจะออกไก่คือไก่แบบ ไก่หมุนกินไหม หมดแล้วครับมาครับ คำสุดท้าย ยาวๆไปครับมาครับ เกลี้ยงไม่ร้อย <coughs> เอาละครับ มื้อนี้ก็ ไว้ส่ำนี้แหละครับ กินข้าวยามดึกกันครับยามเลิกงาน บ่มีหยังครับเฮ็ดงานกลับมา หาแนวกิน ไปเฮ็ดงานต่อ เอาไว้พ้ออิหยังดีๆแล้วเดี๋ยวมาแนะนำให้เบิ่งใหม่นะครับ แล้วก็ฝากช่อง อ้ายตั้มสไตล์ชาแนลคือเก่าแหละครับผมอุปการะคุณให้นะครับ โดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละครับ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ